สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดของหลวงพ่อยอดโกสโลนะครับ วัดตะคร้อจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตะกรุดนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะอกแตกนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ สมปรารถนาครับ จำนวนจำนวนการจัดสร้างนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะครับ เราจะมาให้เพื่อนดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ ตัวตะกรุดนะครับก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็จะอุดผงด้วยชันโลงใต้ดินนะครับ ก็จะมีมวลสารจะเป็นก็จะเป็นว่านดอกทองนะครับ ว่านสาวหลงนะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณร้อยแปดนะครับ แล้วก็ผงดวงเศรษฐีนะครับ นี่ครับ ก็จะมีเขียนคำว่ายอดอยู่ตรงนี้นะครับ ตะกรุดนี้เด่นทางด้านเสน่ห์เมตตานะครับ มหานิยมนะครับ ทางด้านค้าขายด้วยนะครับ ตัวก็จะมีความเล็กประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตะกรุดนะอกแตกของหลวงพ่อยอดโกสโลนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบพระเครื่องนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ